สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบอนใบดำนะคะ มาเดียรา tropi-Cools ค่ะ เป็นบอนใบดำที่สวยสะดุดตามากเลยนะคะ บอนมาเดียร่านะคะ เป็นบอนนอกค่ะ เป็นบอนกลางแจ้งขนาดกลางที่มีความสูงได้ถึง 2 เมตรเลยนะคะ ช่วงแรกที่เติบโตมาเนี่ยใบก็จะเป็นสีดำค่ะ ใบจะสีขาวนวลบนผิวเนื้อใบนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ พอโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะมีใบเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ จะแทรกกันไปด้วยดูสวยค่ะ คล้ายๆกับบอนแบล็กเมจิกนะคะ แต่กระดูกของเขาจะมากกว่า คือมี 10-12 ชิ้นขึ้นไปเลยค่ะ พอโตเต็มที่ใบก็จะมีสีเขียวกับสีดำใบสวยงามนะคะ ใบก็จะหนากว่าแบล็กเมจิกค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นลักษณะไหลนะคะ ไหลของเขาคือจะแตกออกมาจากต้นแม่นะคะ เพื่อที่จะออกไปปลูกใหม่ได้อีกนะคะ ใบจะใหญ่ค่ะ พอกลางคืนเนี่ยดูจะสวยมากเลย เพราะก็จะเป็นสีดำนะคะ ชอบแดด 100% เลยค่ะ ด้านหลังใบก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ กระดูกจะชัดค่ะ พอแก่ตัวขึ้นมาเนี่ย ใบก็จะหุบนะคะ ขอบใบจะพิ้วค่ะ แล้วก็บานขึ้นนะคะ เราก็ใช้วิธีแยกหน่อค่ะ โดยการที่เราไปตัดตรงไหลที่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ ต้นนี้ไหลออกมาเยอะมากเลยนะคะ เอามาชำได้เลยค่ะ เราจะเลี้ยงในดินในอ่างบัว หรือว่าจะเลี้ยง ไว้ ที่มีน้ำเยอะๆชุ่มชื้นเนี่ยนะคะ เดือนหนึ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยบัวลงไปอะค่ะ เขาก็จะสวยนะคะ ลองหามาปลูกที่บ้านนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ ที่บ้านเลี้ยงอยู่ต้นหนึ่งแต่ออกหลายๆต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามานำมาแยกออกมาอีกจะได้หลายกระถางก็จะสวยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ